วันนี้เรามาบริการกันถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยทีเดียวนะครับ ท่านที่มีนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นนะครับพัดลมตู้เย็นเครื่องซักผ้า ท่านก็สามารถนะครับนำมาซ่อมกับเราได้นะครับ วันนี้รถหน่วยบริการของเรามาบริการกันถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านนะครับ เชิญเลยนะครับคุณพี่คุณน้าคุณอานะฮะท่านอยากจะซ่อมแซมนะครับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า นะฮะอยากจะซ่อมแซมพัดลมนะครับ เราก็มีช่างผู้เชี่ยวชาญวันนี้มาซ่อมแซมกันถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านเลยทีเดียวนะครับ นะมีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุดนะฮะเครื่องซักผ้า นะฮะหรือเครื่อง ทำน้ำอุ่นนะครับนะตู้เย็น ตู้แช่ต่างๆนะฮะเราเช็คเบื้องต้นให้นะครับ ราคาเป็นกันเองไม่แพงนะฮะไม่แพง คุณพี่คุณน้าคุณอาคุณลุงคุณป้านะฮะ สำหรับท่านใดที่ต้องการซ่อมแซมนะครับ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าวันนี้ ทีมงานนะครับ นะช่างมืออาชีพ นะมาบริการถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านนะครับ ซ่อมแซมนะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าในราคาไม่แพงนะครับ ตรวจเช็คกันได้ก่อนนะครับ นะตรวจเช็คประเมินราคา นะฮะเช็คกันดูได้ก่อนนะครับ สอบถามได้นะฮะทีมงานช่างของเราวันนี้มาบริการถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่าน นะครับ เชิญนะฮะคุณพี่คุณน้าอาฮะที่บ้านมีเครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุดนะ เสียซ่อมแซมหรือต้องการบำรุงวันนี้รถหน่วยบริการของเรานะฮะ มาซ่อมแซมกันถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันนะครับ นะเราซ่อมแซมดูแลกันถึงหน้าบ้านนะฮะรับประกัน นะมากันทุกครั้งทุกคราวท่านก็สามารถเรียกใช้บริการทีมงานช่างเราได้นะครับ นะช่างมืออาชีพของเราวันนี้เดินทางมาซ่อมแซมกันให้ถึงที่บ้าน นะของทุกๆท่านนะครับนะด้านหน้าด้านไหนฮะ อยากจะซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าเตารีดพัดลมตู้เย็น นะฮะเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องซักผ้า นะฮะวันนี้ทีมงานช่างของเราก็มาบริการกันถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะครับ พร้อมกับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ นะฮะอะไรวันนี้ก็เรียกว่า นะฮะมาบริการกันถึงที่กันเลยทีเดียวนะฮะเรียกใช้สอบถาม ตรวจเช็คกันได้ก่อนนะครับ ท่านใดที่มีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุดเสียหายนะอยากจะซ่อมแซมอยากจะตรวจเช็คเบื้องต้นนะฮะพัดลม นะฮะเราก็ดูให้ช่างนะครับ วันนี้มีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์นะครับ มาตรวจสอบตรวจเช็คให้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยทีเดียวนะฮะ ตรวจเช็คดูนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าท่านชำรุดเราก็ ยินดีนะฮะที่จะตรวจเช็คให้ นะตรวจดูได้ก่อนนะครับ เช็คดูได้ก่อนนะครับ บางทีก็อาจจะเสียไม่มากนะครับ เราก็สามารถซ่อมแซมนะครับ ตรวจสอบให้ท่านได้เบื้องต้นนะครับ จะเป็นนะครับตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้าพัดลม นะฮะทีวีดาวเทียมนะครับ เครื่องซักผ้าเตารีดนะฮะ นะหรือจะเป็นนะครับ นะอุปกรณ์เครื่องใช้ ไฟฟ้าทั่วไปนะฮะ เราก็ซ่อมแซมได้หลายชนิดนะฮะเอามาตรวจสอบ ตรวจเช็คกับทีมงานของเราได้นะวันนี้มาบริการกันถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะฮะ เรียกว่าถึงที่ นะฮะ ตรวจเช็คกันได้นะฮะสอบถามกันได้ฟรีเช็คกันได้ฟรีครับคุณพี่คุณน้าคุณอาฮะ นะไม่ต้องเสียตังค์ครับ สอบถามได้ก่อนนะครับ ประเมินราคาให้นะครับ นะ ถ้าราคาถูกใจไม่แพงนี่ซ่อมได้เลยนะฮะเพราะเรามาบริการถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันนะครับ มากันทุกครั้งทุกครา นะฮะ ทุกชิ้นเราก็รับประกันให้นะครับท่านจะซ่อมแซมสิ่งใดนะวันนี้ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเลยนะฮะทีมงานช่างวันนี้มาบริการกันถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะฮะ สอบถามทีมงานช่างได้ก่อนนะครับ นะประเมินได้นะพัดลมไม่หมุน นะเครื่องทำน้ำอุ่นไม่ร้อน เครื่องซักผ้า ปั่นแห้งไม่ได้ ซักไม่ได้ นะสอบถามทีมงานช่างครับ วันนี้มาบริการกันถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะ